ข่าวร้อน กรมขนส่งทางบกเปิดใจแล้วว่าการปรับค่าโดยสารแท็กซี่ไม่ได้เป็นการขึ้นราคาจริงๆ แต่เป็นแนวคิดน่าสนใจที่จะใช้ GPS มาช่วยคิดค่าบริการอย่างยุติธรรมคุณพร้อมที่จะค้นหาความจริงเบื้องหลังหรือยัง แต่ก่อนอื่นมาลองย้อนกลับไปดูข่าวลือในโซเชียลมีเดียกันก่อนดีกว่า หลายคนคงเคยเห็นข่าวแพร่กระจายกันว่าอัตราค่าโดยสารรถแท็กซี่กำลังจะปรับขึ้นสูงในช่วงเร่งด่วนหรือรถติดหนักๆ ซึ่งทำให้ผู้โดยสารหลายคนกังวลใจ แต่กรมการขนส่งทางบก กรมขบ ชี้แจงชัดเจนว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นการปรับอัตราค่าโดยสารเพิ่มขึ้นอย่างที่หลายคนคิดหรอกครับ แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนวิธีการคิดคำนวณจากมาตรวัดระยะทางแบบเดิม มิเตอร์ มาใช้ระบบ GPS ที่ทันสมัยกว่าเพื่อคำนวณค่าบริการในช่วงรถติดอย่างเป็นธรรม โดยสูตรการคิดค่าบริการยังคงเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ โดยนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์อธิบดีกรมขบได้ให้สัมภาษณ์ว่าแนวคิดนี้เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาใหญ่สองประการหนึ่งคือการลดการปฏิเสธรับผู้โดยสารจากผู้ขับรถแท็กซี่ซึ่งมักเกิดขึ้นบ่อยในช่วงรถติดหรือช่วงเวลาเร่งด่วนเพราะผู้ขับรู้สึกว่าค่าบริการไม่คุ้มกับเวลาและความเหนื่อยล้าและสองคือการสร้างความเป็นธรรมให้ทั้งสองฝ่ายคือผู้ใช้บริการผู้โดยสารที่ไม่ถูกเอาเปรียบและผู้ให้บริการผู้ขับแท็กซี่ที่ได้ค่าโดยสารที่สมเหตุสมผล ลองนึกภาพง่ายๆดูสิครับถ้าเราใช้มิเตอร์แบบเก่าๆในช่วงรถติดหนักๆที่รถแท็กซี่แทบไม่ขยับค่าบริการอาจไม่สะท้อนถึงเวลาที่เสียไปจริงๆทำให้ผู้ขับรู้สึกขาดทุนในขณะที่ผู้โดยสารก็อาจรู้สึกว่าราคาแพงเกินไปสำหรับระยะทางสั้น GPS ก็จะช่วยคำนวณได้แม่นยำขึ้น โดยพิจารณาจากสภาพการจราจรจริงๆไม่ใช่แค่ระยะทางเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเวลาที่เสียไปด้วยซึ่งนี่เป็นวิธีแก้ไขปัญหาโกงมิเตอร์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเช่นการปรับแต่งมิเตอร์เพื่อคิดราคาสูงเกินจริง แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องนี้เริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างแนวคิดนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาครับยังไม่ได้นำมาใช้จริงและยังไม่มีการปรับขึ้นราคาใดๆเลยแต่เป็นแค่การรายงานความคืบหน้าในการแก้ปัญหาเพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับความยุติธรรมซึ่งหลายคนอาจถกเถียงว่าการใช้เทคโนโลยีนี้จะช่วยลดปัญหาการปฏิเสธผู้โดยสารได้จริงหรือไม่ หรือบางคนอาจคิดว่าเป็นการเพิ่มภาระให้ผู้ขับแท็กซี่ที่อาจไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีใหม่ๆนายสรพงษ์ยืนยันอย่างชัดเจนว่ายังไม่มีการปรับขึ้นราคาใดๆและแนวคิดนี้เป็นเพียงการนำเทคโนโลยีมาช่วยในระบบคิดค่าบริการสำหรับรถแท็กซี่รุ่นใหม่ในอนาคตเท่านั้นไม่ใช่การเปลี่ยนสูตรการคิดราคาพื้นฐานแต่เป็นการใช้ GPS เพื่อคำนวณค่าบริการรถติดที่แม่นยำกว่าเดิม โดยอิงจากข้อมูลการจราจรจริงๆไม่ใช่ระบบกลไกแบบเดิมที่อาจถูกโกงได้ง่ายช่วยให้ทั้งผู้โดยสารและผู้ขับมั่นใจมากขึ้น อย่างไรก็ตามเพื่อให้แน่ใจว่าแนวคิดนี้จะไม่กระทบกับใครกรมขบกำลังศึกษาผลกระทบในทุกมิติอย่างละเอียดเช่นการฝึกอบรมผู้ขับแท็กซี่ให้ใช้ GPS ได้คล่องหรือแม้แต่การลดต้นทุนสำหรับผู้ขับที่สมัครใจใช้ระบบนี้และหากจะนำมาใช้จริงก็จะเน้นเฉพาะรถแท็กซี่ใหม่ที่จดทะเบียนในอนาคตหรือเป็นระบบสมัครใจเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับผู้ขับแท็กซี่ปัจจุบันที่อาจไม่พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ที่นี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการใช้ GPS นี้ไม่ได้แค่แก้ปัญหาเล็กๆแต่ยังเป็นก้าวสำคัญในการปรับปรุงอุตสาหกรรมขนส่งให้ทันสมัยและยุติธรรมมากขึ้นแต่ยังมีคำถามที่ก่อให้เกิดความคิดเช่นจะเป็นการยกระดับบริการแท็กซี่ให้ดีขึ้นจริงๆหรือเป็นการเปิดทางให้ธุรกิจใหญ่เข้ามาควบคุมราคาในอนาคต และใครจะรับผิดชอบถ้าละระบบ GPS มีข้อผิดพลาด คุณคิดอย่างไรกับแนวคิดนี้ มันจะช่วยแก้ปัญหาการปฏิเสธผู้โดยสารได้อย่างที่หวังหรือเปล่า หรือคุณเห็นว่ามันอาจนำไปสู่ปัญหาใหม่ๆ เช่นการขึ้นราคาแอบๆในภายหลัง แชร์ความเห็นและข้อโต้แย้งของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนะครับ มาคุยกันให้รู้เรื่องกันเถอะ